สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง วัว ขับน้ำเมือกหลังจาก ผสมเทียมไปแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่า วัวผมมีน้ำเมือกออกหลังจากผสมเทียมไปแล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวใสสีขาวข้นหรือสีน้ำตาลนะครับเราจะมา ให้คำตอบว่าวัว จะท้องหรือไม่ท้องนะครับโอเคครับไปฟังกันเลยครับ โอเคครับผมก่อนอื่นนะผมก็จะมาอธิบายก่อนนะผมระยะการเป็นสัดของวัวนะผมมีทั้งหมด3ระยะนะผมก็คือระยะก่อนเป็นสัด เป็นสัดแล้วก็หมดสัดนะครับผมหลังระยะหมดสัดแล้วนะผมวัวก็จะขับของเสียออกมาจากอวัยวะเพศนะผมหรือในระบบสืบพันธุ์นั่นเองนะครับสิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเมือกสีขาวใสขาวข้นหรือว่าสีน้ำตาลนะผมหลังจากผสมเทียมไปแล้วนั่นก็คือ เป็นการขับของเสียของวัวนะครับผมซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าวัวผสมติดไม่ติดก็คือการนับรอบนั่นเองนะครับผมนับรอบโดยเฉลี่ยก็รอบละ21วันนะครับผมนับไป3รอบถ้าผ่านรอบแรกรอบ2รอบ3นะครับผมเราก็ควรเรียก หมอนะครับผมมาล้วงตรวจหรือใช้เครื่องอัลตราซาวด์ตรวจนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับถ้าท้องก็ ดีใจไปนะผมแต่ถ้า ไม่ท้องหรือไม่ติดนะผมก็เราจะได้รู้ว่าปัญหาว่าวัวตัวนั้นเป็นอะไรมดลูกมีปัญหาหรือเปล่ารังไข่มีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่วัวขับน้ำเมือกออกมาผมเราก็จะเพิ่งไปคิดอะไรให้มากมายผมรอนะครับผม หลังจากผสมแล้วทำได้อย่างเดียวก็คือรอครับรอให้มันผ่าน3รอบนะผมแล้วเราก็ ตรวจนะครับผมด้วยการล้วงตรวจบ้างหรือว่าการใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะผมแต่ว่าการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ก็จะมีค่าบริการที่สูงขึ้นมาหน่อยนะผมแล้วแต่เกษตรกรท่านไหน อยากจะใช้แบบไหนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมมาให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆกับพี่ๆชาวเกษตรกรทุกๆคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้จตุพรฟาร์มด้วยนะครับผมสวัสดีครับ